สวัสดีครับ ผมแดนนี่เดอะคอมพานะครับ นะวันนี้ผมจะมารีวิวรายการ tour Grand Swiss 10 วัน Mountain and Spa นะครับเป็นโปรแกรมที่เดินทางในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะฮะฤดูใบไม้ร่วงนะครับนะที่สวยงามที่สุดเลยนะของประเทศสวิตเซอร์แลนด์โปรแกรมนี้เนี่ยจะพักในเมืองเซนต์มอริตนะครับเมืองเซอร์แมทเมืองลอยคบาตนะครับแล้วก็เมือง interlaken นะครับเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุดนะครับนะ top 5 ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยก็ว่าได้นะครับเราบินโดยการบินไทยนะฮะจากกรุงเทพนะครับไปที่ซูริกนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับเราจะเดินทางจากซูริกนะฮะมาที่เมืองปอนเตซินานะครับเพื่อจะนั่งกระเช้านะครับขึ้นไปชมนะยอดเขา diavolezza นะฮะซึ่งเป็นยอดเขาที่สวยที่สุดของแคว้นกราวบือเดนนะครับไปทานอาหารกลางวันข้างบนนะครับนะแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ที่มัน Amazing มากๆนะฮะจากนั้นเนี่ยนะในช่วงบ่ายเราก็จะเดินทางเข้าไปที่เซนต์มอริตมีเวลาให้ท่านได้เดินเที่ยวในเมืองเซนต์มอริตเป็นเมืองที่อยู่ติดกับทะเลสาบแล้วก็เป็นเมืองที่มีร้านค้าแบรนด์เนมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราพักที่เซนต์มอริต1คืนนะครับนะในวันรุ่งขึ้นนะเราจะเดินทางจากเซนต์มอริตนะด้วยรถไฟ Bernina Express นะครับเป็นเส้นทางรถไฟที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับแล้วก็สวยงาม Amazing มากๆนะจะผ่านทะเลสาบ White Lake นะครับแล้วก็ผ่านในบริเวณบรูซิโอเวียดักนะครับหรือว่าทางรถไฟที่เป็นขดหอยเลยนะครับเพื่อจะไปยังสถานีทิลาโนของประเทศอิตาลีนะฮะจากนั้นเนี่ยนะเราจะเดินทางผ่านทะเลสาบโคโมแล้วไปพักกันที่เมืองเบลลิโซนานะครับพักกันที่เมืองเบลลิโซนา1คืนนะฮะในวันรุ่งขึ้นนะครับจากเบลลิโซนานะฮะเราจะเดินทางไปที่เมืองอันเดอร์แมทเพื่อจะโดยสารรถไฟสาย Glacier Express นะครับเป็นรถไฟนำเที่ยวขบวนนำเที่ยวระหว่างเมืองอันเดอร์แมทไปที่เมืองเซอร์แมทนะครับทุกท่านจะนั่งชมบรรยากาศของท้องทุ่งแล้วก็ภูเขานะฮะรวมถึงทะเลสาบนะแล้วก็ฟาร์มปศุสัตว์ต่างๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับประมาณ 4 ชั่วโมงจากอันเดอร์แมทไปที่เมืองเซอร์แมทเราพักกันที่เมืองเซอร์แมทเป็นเมืองปลอดมลพิษนะเนื่องจากว่าบนเซอร์แมทเนี่ยอยู่บนเขานะครับเขาจะไม่อนุญาตให้รถที่มีน้ำมันขึ้นไปวิ่งด้านบนนะฮะเราพักกันด้านบนเนี่ยข้อดีก็คือว่าตอนเช้าเราสามารถที่จะตื่นมาแต่เช้าไปเก็บภาพนะความสวยงามของยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับตอนเช้าเราจะนำทุกท่านไปโดยสารรถไฟขึ้นไปบนจุดชมวิวของยอดเขากอนนาแกตนะครับเพราะว่าอะไรครับถ้าทุกท่านจะชมยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นให้สวยที่สุดทุกท่านจะต้องชมตอนเช้าจนถึงเที่ยงเท่านั้นเพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่แสงแดดตกกระทบกับยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นและจะเป็นสีทองนะครับสวยงามที่สุดและที่สำคัญคือเดือนกันยายนจะเป็นช่วงเวลาที่อากาศดีมากๆนะฮะของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับหลังจากเรานั่งรถไฟขึ้นไปเที่ยวนะข้างบนกอนนาแกตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเดินทางลงมาด้านล่างนะครับแวะเที่ยวชมที่ทะเลสาบเลฟซีนะครับนะซึ่งเป็นทะเลสาบที่อยู่ระหว่างทางนะฮะของรถไฟนะครับเราจะเดินเข้าไปประมาณสัก 700-800 เมตรเพื่อจะไปจุดชมวิวของทะเลสาบเลฟซีเป็นบริเวณที่ทุกท่านจะได้เห็นเงาของยอดเขาเมทเทอร์ฮอร์นตกกระทบกับทะเลสาบนะเรียกได้ว่าถ่ายออกมาแล้วมันจะ Amazing มากๆนะครับในบริเวณนั้นนะฮะจากนั้นเนี่ยนะครับช่วงบ่ายเราเดินทางประมาณไม่เกิน 2 ชั่วโมงจะไปที่เมืองลอยกระบักนะครับเพื่อจะไปแช่น้ำแร่เป็นน้ำแร่ธรรมชาตินะครับบริเวณที่เราไปแช่น้ำแร่เนี่ยมันจะ open air แบบว่าสวยงามมากๆนะในบริเวณนั้นเราพักกันที่ลอยกระบัด1คืนนะครับ ในวันรุ่งขึ้นนะเราจะแวะไปเที่ยวกันที่เมืองมองเทอร์นะครับเมืองโลซานนะครับซึ่งเป็นเมืองที่สำคัญนะของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปชมกรุงเบิร์นนะครับนะซึ่งเป็นเมืองมรดกโลกเลยนะฮะนะสำหรับกรุงเบิร์นนะครับแล้วเราก็ไปพักกันที่เมือง interlaken 1คืนนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับในวันรุ่งขึ้นนะจะนำทุกท่านนะโดยสารรถไฟนะครับเพื่อจะขึ้นไปเที่ยวชมข้างบนยอดเขา jungfrau นะครับเป็นยอดเขาที่มีสถานีรถไฟสูงที่สุดในยุโรปนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนลงมาเสร็จเรียบร้อยก็จะนำทุกท่านไปถ่ายภาพกับน้ำตกสตอบักนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะไปพักกันที่เมืองซูริกนะฮะให้ทุกท่านนะครับได้ผ่อนคลายอิริยาบถนะฮะในวันรุ่งขึ้นนะครับนำทุกท่านนั่งรถไฟขึ้นยอดเขาลิกินะซึ่งถือว่าเป็นยอดเขาที่คนสวิตนิยมขึ้นมากที่สุดนะครับที่สำคัญก็คือว่ายอดเขาลิกิเนี่ยเป็นยอดเขาแรกนะที่ใช้รถไฟแบบ cogwheel นะครับนะก็คือรถไฟไต่เขาเป็นแห่งแรกของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือมีโปรแกรมล่องเรือทะเลสาบลูเซิร์นนะครับไปช้อปปิ้งที่เมืองซุกนะช้อปปิ้งที่เมืองซูริกนะครับแล้วก็ช้อปปิ้งที่ลูเซิร์นด้วยนะครับพักที่ซูริก 2 คืนนะครับในวันรุ่งขึ้นนะครับเราก็จะแวะไปถ่ายภาพที่น้ำตกไลน์นะซึ่งเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องที่สนามบินซูริกกลับสู่ประเทศไทยเป็นโปรแกรม tour ที่น่าเที่ยวมากๆในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะฮะท่านใดต้องการเดินทางท่องเที่ยวสวิตแบบ Exclusive แบบพรีเมียมนะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับไปเที่ยวด้วยกันนะฮะไปมีความสุขด้วยกันนะครับนะขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ